ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กับช่อง Fox game ค่ะเมียวและในวันนี้นะคะแล้วก็จะมาเรื่องแบบที่ชื่อว่า อะไรนะ พกพาไข่นะคะ ก่อนที่จะไปดูกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดแล้วไปดูกันเลย ก็ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาฉลอง หนึ่งพัน sub แล้วก็มีซีรีส์ใหม่ก็คือ ว่าวภาษาอีสานว่าวอะไรนะชื่ออะไรนะลืมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขออภัยค่ะทุกคน เดี๋ยวดูแป๊บ อ่ะ บอกภาษาอีสานนำกันเด้อนะคะ ก็อันนี้จะเป็นการสอนภาษาอีสานทุกคนด้วยนะคะ ใครเลยที่ แต่ว่าถ้าอยากให้พูดภาษาอะไรก็ขอมาได้นะ แต่ว่าคือพูดเป็นแต่ภาษาอีสานนะคะ เดี๋ยว ภาษาเหนือเพื่อนก็พูดเป็นแต่ภาษาใต้อันนี้พูดไม่เป็นเป็นแต่สำเนียง โอเคค่ะ <laughs> ทุกคนอย่า โอเคเริ่มไหมเริ่มเริ่มพูดอีสานเลยปะ โอเคโอเคด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวคือสิพาไปสิพาไปเบิ่งนำนะคะว่า แมปนี้สิเล่นเล่น เล่นจั่งใด เสี่ยวมาเฮ็ดหยัง เฮ้ยคุณพี่พูดภาษาอีสานด้วยค่ะ <laughs> เออ ปึ้ง คือปึ้งหลายแท้เนาะ ใน อี พี นี้เด้อค่ะ อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะคือเป็นการสอนภาษาอีสานสอนภาษาอีสานท่านผู้ชมทุกคนด้วยเด้อค่ะก็ ใครฟังบ่ออกก็ ใครฟังบ่ออกก็บ่รู้เรื่องด้วยแล้วเด้อค่ะ <laughs> ขี้เกียจเขียน <coughs> แบบนี้เป็นแบบเอ้ย แมปนี้ แมปนี้คือ แมปสามัคคีคือพังอีหลีนะคะ ทุกคนบ่ต้องชวนเพื่อนมาเล่นเด้อบ่ต้องชวนเพื่อนมาเล่นเด้อค่ะ แต่ว่าก็สนุกอยู่ บ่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 ได้ถาม <laughs> โดนเส้นอีหลี ไม่ใช่ค่ะบ่แม่นค่ะ บ่กดปุ่ม หวายไม่กดปุ่มอ่ะ มันต้องค้างอยู่ตรงนั้น ขึ้นมายังไงอะ ทีนี้คือฉันต้องทำยังไง คือ ตรงไหนอะ ประชด หาเจอวิธี <coughs> บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิได้พูดภาษาอีสานทั้งคลิปหรือเปล่า แต่ว่าถ้า <coughs> แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้ายอดวิวหรือว่ากดไลค์คลิปนี้ดีก็สิมาทำก็สิมาทำซีรีส์นี้ อี พี สอง <laughs> ก็สิมาทำก็สิมาทำก็สิมาเฮ็ด เออก็สิมาเฮ็ด อี พี ซีรีส์นี้ อี พี สอง ไม่ใช่บ่แม่น ไม่ใช่ <coughs> หยุด ไม่แต่ทำใจดิฉันต้องเขียนสคริปต์ครั้งแรก ไม่ได้สัญญาค่ะเพื่อนเป็นคนพูดดังนั้นคุณเพื่อนต้องทำเองนะคะ <laughs> บ่ได้พูดหยังบ่ได้พูดส่ำนั้น ตอนนั้นพูดว่า ถ้าถึงสิบไลค์สิมาสิมาทำซีรีส์นี้ อี พี สอง มีใครคิดถึงเดี๋ยวกลับมาทำให้ดู มา ใครอยากดูบ้าง ใครอยากดู ใครอยากดูโชว์มือสิ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่เนี่ยรอรับแล้วเนี่ย อุ้ยลูก โอเค ปิดคลิปเถอะ พี่ พี่รีบอะไรอ่ะ ก็ เอาที่ไปทางไหน ก็สำหรับสำหรับมือสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ก็ อะไรอะพูดอะไร ก็สำหรับทีนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะ